โอเค ก็สำหรับใครนะครับ มี ID สวยๆ ต้องการขายนะ ทักเข้ามาได้ที่ Facebook เลยนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะ โอเค ก็สำหรับ ID นี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 699 บาทนะครับ ก็ตัวนี้เป็น ID ราคาเบาๆนะครับ ลูกค้าที่งบน้อยก็มาจัดได้เลย คุ้มแน่นอน มีเคาน์เทอร์เซียนะครับ มาสเตอร์บีโธเฟน ชูชู มีโมโม่แฟรี่นะ บาลิแกะ แล้วก็มีดาร์กไมอานะครับ ลิงคามิล เวต้า มีเฟดดิมิเตอร์ การ์ดมีประมาณนี้นะครับ 699 บาทเท่านั้นนะครับผม ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ใครงบน้อย หรือผู้เล่นใหม่นะครับ อยากได้ ID แจ่มๆหน่อย ตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน นี่มีแบบอัญมณีพอมีให้นะครับ คุมเต่ามีนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูจี้ จี้ก็พร้อมเล่นนะครับ สวยๆเลย มีป้ายไม่ขายด้วย จรวดเวล่า แจ็คแพ็คเคาน์เตอร์นะ โอเค มีประมาณนี้จี้ เดี๋ยวพาไปดูออฟนะครับ อันนี้เป็นแจ็คแพ็คเคาน์เตอร์นะ แล้วก็จรวดเวล่า เบิ้ล 28% ไกด์นรก หลุมดำ ป้ายไม่ขายนะครับ ออกเกาะ ป้องกัน 50 <coughs> ถุงมือใยแมงมุม ตัดนางฟ้า ออกเกาะนะ ตัดนางฟ้า ป้องกัน 40 นะครับ หมี ป้องกัน แล้วก็มีแกนดูโอนะ ก็เป็นจี้ที่คอมโบกับตัวชูชูนะครับ สร้างแลนด์มาร์กแล้วดูดได้เลยทันที เป็นเซตยอดนิยมเลยนะ ก็ขายถูกๆไปนะครับ 699 บาท เดี๋ยวพาไปดูเต๋า ลูกเต๋ามีอยู่ 3 ลูกนะครับ สำหรับใครที่สนใจซื้อนะ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย ทัก Facebook เข้ามานะครับ